Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีเพื่อนๆชาว แฟนเพจ XO Autosport นะครับ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับอู่ SY Unique ถ้าจำกันได้เนี่ย2วันก่อนเรามาถ่าย รถ 2 คันนะครับ คือ S14 แล้วก็ Rotary 2 โรเตอร์พันม้า ที่เขาว่าเป็นคันแรกในไทยนะครับ ในวันนี้เราจะมาดูเกี่ยวกับรถ รุ่นหนึ่งครับ เป็นรถแข่ง 350Z รายละเอียดจะเป็นยังไงพิเศษขนาดไหนนะครับ เดี๋ยว ตามคนรู้จริงมาดีกว่า พี่โจอยู่ไหนไม่รู้เมื่อกี้มาแล้วเห็นแวบๆพี่โจครับพี่โจพี่โจ พี่โจ
มาแล้วครับ สวัสดีครับ
แวบ
แน่ใจเหรอว่ารู้จริง
<laughs>
<laughs> แน่ใจเหรอพูดออกไปเนี่ย
พี่โจไปสนามแข่งบ่อยอ่ะ
ฮะ ไปบ่อยก็ <laughs> จะไปแงะรถทีมแข่งเขาได้ยังไง
<laughs> วันนี้
นะ วันนี้นี่คันนี้ 350
ครับผม
นะครับ ก็บ้านเราก็คงไม่ค่อยได้เห็นในลักษณะที่เป็นรถแข่งสักเท่าไหร่นะ ก็
น้อยเหรอครับมีคนเอามาทำน้อยเหรอครับพี่โจปีนี้
เท่าที่จำได้แน่ๆประมาณ2 หรือ 3 คันเองนะ ที่เคยเห็นนะ แบบเพิ่งเข้าวงการนะ อยู่มาไม่กี่ปีนะครับ
โอ้โห ดูจากเข้าแล้ว
อ่ะ
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวนะ ก่อนที่จะไปพบรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมต้องมีคนผู้รู้อีก เพราะว่าเขาเป็นคนทำรถคันนี้มาตั้งแต่แรก แต่ก่อนจะพบกับเขาเนี่ยเดี๋ยวเราไปพบสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ก่อน เดี๋ยวกลับมาครับ
เปิด
โอเค กลับมาแล้วครับ ก็ ในรถแข่งเนี่ย แต่ละอู่แต่ละอะไรเขาก็มีเคล็ดลับของเขาถึงผมไปสนามบ่อยเนี่ย แต่ก็ไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรมากมาย นี่ต้องคนนี้ดีกว่า พี่โอ๊คครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่เจ้าของอู่ SY Unique นะครับ เป็นคนทำรถคันนี้ เอาคร่าวๆก่อนเลยดีกว่าว่าคันนี้
ครับ
มันมายังไง
คันนี้มาเดิมที มีน้องคนหนึ่งชื่อแบงค์นะครับ
อ่าฮะ
ก็เอารถมาให้1คันเป็น 350Z แล้วก็โมเดลรถ1คันเป็น GT 500แล้วก็แค่คุยกันว่าผมอยากได้แบบเนี้ย
อ่าฮะ
แค่เนี้ยแค่นั้นเลยแล้วก็
เอามาแค่นั้นเลยนะ คือเขาอยากได้โมเดล1 ต่อ 1หรือไง
ถูกต้อง <laughs> แล้วก็
<laughs>
อยากจะแข่งแต่ว่าให้ผมเลือกหมดเลยก็
อ่าฮะ
เราก็เลยเริ่มสร้างรถก่อนเริ่มสร้างรถ
ก็คือเขามาปรึกษาพี่โอ๊คว่า
ใช่ใช่ครับ
เขาอยากขับ 350 เอาแบบเนี้ย
ใช่
เอาแบบโมเดลคันเนี้ยที่เป็น GT 500
ใช่ ถูกต้อง ใช่คือจริงๆแล้วตัวเขาเองเขาชอบเล่นไอ้พวกเกมเพลย์พวกอะไรพวกเนี้ยเขาก็คงจะ
อ่า ฮะ
มีความใฝ่ฝันอยู่ว่าอยากจะได้รถอย่างนี้มาแข่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อืมก็เลยเอารถเปล่าๆมาคันหนึ่งโมเดลคันหนึ่ง
รถเปล่าๆ ถูกต้อง
พี่โอ๊คก็เสกให้มาเป็นอย่างนี้
ก็ไม่ได้เสกก็พอสมควรเลยวุ่นวายพอสมควรครับ
<laughs> รอสมควรเลย ใช้เวลานานไหมตั้งแต่วันที่เขาเข้ามา
จริงๆก็ประมาณสัก6-8เดือนไม่เกินนี้มันจะมีช่วงเวลาที่เราหยุดไม่ได้ทำอะไรด้วย
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยรอของรออะไหล่รออะไรอย่างเงี้ยก็รวมๆแล้วก็ประมาณ8เดือน ครับผม
ไปถ้างั้นเราเดินไปชมกันใกล้ๆชมรถกันใกล้ๆนิดนึง
ไปชมรถกันเลยครับ
body part มันก็มาจาก
Body Part มาจากโมเดลแล้วก็
โมเดล อ่าฮะ
Body Part ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นของ YAT นะครับ ให้เครดิตทาง
อืม
YAT หน่อยแล้วก็ ก็ให้ผมมาเป็นชุดเลยแล้วผมก็มา build up เข้าไปในรถ
ก็คือ copy คันนั้นคันโมเดลมาเลยเป๊ะไหมฮะ
มันจะเป็นปีรู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย โมเดลเนี้ยจะเป็นของปี 2007 หรือ 2009เนี่ยผมจำไม่ได้ละเพราะว่าแต่ละปีมันจะเปลี่ยนไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า ครับ
ครับผม
แต่คือทุกอย่างเนี่ยเหมือนโมเดลคันนั้นเลยเหมือนค่อนข้างเหมือน
เหมือนค่อนข้างเหมือนครับค่อนข้างเหมือนครับ
แล้วคันนี้มี ก็คือทำเป็นรถแข่งทั่วไปก็มีทำ roll cage มีทุกอย่าง
ใช่ครับ ใช่ครับ roll bar ทั้งหมดของรถ กับ body ส่วนใหญ่พี่มาศเป็นคนทำให้ผม
อืมมาก
ซึ่งเราร่วมทำร่วมกันอยู่
คนนี้สาย circuit รู้อยู่แล้วแน่นอนคนนี้นะครับมาดูเครื่องก่อนดีกว่า
อันนี้แน่นอนอยู่แล้วครับแน่นอนอยู่แล้วไม่มี ครับผม
ครับขออนุญาตมา ปกติ 350 มันจะเป็นเครื่อง
V6 ครับ ตัวนี้เป็น
V6 ตัวนี้เปิดมา
VQ35 DE ถ้าเป็นตัวปกติ
ทำไมมันเหลือแค่นี้พี่
ก็ด้วยรุ่นเองที่หารุ่นวิ่งยากก็เป็นเครื่อง V นะครับ
อืม
แล้วก็ ด้วยน้ำหนักรถซึ่งเยอะอยู่แล้วทำยังไงก็ลงยาก แล้วก็ ผมคำนึงถึงตอนที่เขาบีบปาก พอบีบปากแล้วแรงม้ามันก็ไม่เยอะไม่หนีกันเท่าไหร่
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปทำเครื่องอะไรเยอะแยะมากมาย
บอกก่อนเลยว่าตอนคันนี้เนี่ยตอนนี้คือลงแข่งในรายการ Super Turbo Thailand
ใช่ครับ Road Master ครับ
อ่าฮะ Roadmaster สนามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านมาเป็นครั้งแรกที่ลงวิ่ง
เป็นครั้งแรกที่ลงพื้นเลย
ผมไปดูอยู่วิ่งดีมาก
ครับผม
นะครับ ก็เป็นรุ่น
2.2 ครับ 2.2 เทอร์โบ
2.2 ก็คือไม่เกิน 2,200 ซีซีขึ้นไป
ใช่ครับ
ปากเทอร์โบไม่เกิน 2,200 ซีซี
ไม่เกิน 2,200 ใช่ครับ
เครื่อง ก็ด้วยเรื่องน้ำหนักใช่ไหมพี่
เรื่องน้ำหนักส่วนหนึ่งแล้วก็เรื่องรุ่นด้วย
ถึง
รุ่นเพราะว่าเครื่องเนี่ยถ้าเป็นตัวของมันเองมันจะบรรจุ 3,500 ใช่ไหมครับ
อือฮึ
รุ่นที่วิ่งแทบจะไม่มี
ก็จะไม่มี
หารุ่นวิ่งยากมากก็ อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง
เพราะรายการนี้ก็เป็น 2,200 กับ 3,000 ใช่ปะ
3,000ถ้วนใช่ครับ
3,000 ถ้วน
มันก็เกินก็วิ่งไม่ได้อีกไป TSS คลาส
ก็เกินก็วิ่งไม่ได้
3ก็ไม่ได้อยู่ดี
อืม
ก็เลยจบที่ตัวนี้เพราะว่าเรามีประสบการณ์การทำเครื่องSRVVL
อืม
อยู่แล้วจากรถคุณปองสิงห์นะครับ
อ่าฮะ ที่เพิ่งไลฟ์ไปอ่าฮะ
ที่เพิ่งลงไปใช่ ก็จริงๆ เครื่องด้านในทั้งหมด คุณปองเป็นคนออกแบบให้ผม
อ่า
ดีไซน์เครื่องให้ผมเลยล่ะ
อันนี้
ตัวนี้จะไม่เหมือนตัวคัน S14 ของคุณปอง
อ่าฮะ
ตัวนี้จะเป็นเครื่องกำลังอัดสูง สูงมากด้วย
อืม
เพราะว่าเราโดนบีบปาก เราจะใช้ ระบบเทอร์โบปั่นพวก
เอ้ยเดี๋ยวแต่เครื่องเทอร์โบปกติมันต้องทำต่ำไหมเหรอพี่
ใช่ทำต่ำครับแต่ว่าเนื่องด้วยเราโดนบีบปากเรา boost ได้ไม่เยอะ
อ่าฮะ อ่า
เราก็เลยไม่รู้ว่าจะไปทำต่ำทำไมเราก็
อืม
ทำให้มันเป็นสันดาปเหมือน NA เยอะๆกว่า ให้กำลังอัดสูง สูงไว้ก่อน
อ๋อเหมือนพวกอะไรนะรถยุโรปเขาจะมีแบบพวกเทอร์โบเล็กๆแล้วเป็น light turbo อะไรพวกนี้คือ
ถูกต้องถูกต้องใช่ครับ
ได้ power band
ใช่ครับ
อืม
ในวันที่วิ่งวันนั้นจริงๆ ครั้งแรกเนี่ย boost แค่บาร์เดียว
อ๋อ
320 กว่าแรงม้าเอง
120แรงม้า
ที่วิ่งอยู่วันนั้นทั้ง2 race
อื
boost อยู่
ม
1 บาร์เท่านั้นนะครับ ครับ
อันนี้ก็คือโดนบีบปากท่านผู้ชมดูเทอร์โบนิดหนึ่งนี่อันนี้นะครับ
โดนบีบปาก 38 มิลครับ
ใช่ฮะ
ตัวนี้เป็นเทอร์โบ
เทอร์โบเป็นของ Borg Warner ครับ เป็นEFR 650
ถ้าตัวนี้ในสเปคจริงๆมันจะมีสักเท่าไหร่กี่
ตัวนี้ปั่นได้ 650 แรงม้า
650แต่ด้วยโดนบีบปากตามกติกา
ใช่ครับ ใช่ครับ
บางคนอาจจะไม่รู้รถ circuit เวลาแข่งเนี่ยเขาจะมีเขาเรียก restrictor จำกัดรูเข้านะจะอยู่
อืม ใช่ครับ
ในนี้จะรูเล็กนิดเดียว 38 มิลนะ
38 มิลครับ ครับซึ่งปกติแล้วปากอันนี้ 80 มิล
โอ้
เราก็โดนบีบไปเยอะ
โดนบีบไปเยอะ
ผมก็เลยคิดว่าเราจะเลือกเทอร์โบอะไรก็ได้ที่ปากมันไม่ใหญ่ เพราะว่าถ้าเป็นปากปกติเนี่ย
อือฮึ
4 มิล เอ้ย 4 นิ้ว
อ่าฮะ
4 นิ้วเนี่ยเท่ากับ 104 มิล 104 มิลโดนบีบเหลือแค่ 38 มันมีผลเยอะครับ
อ่าฮะ 38 อืม
เราก็เลยเลือกที่ 80 มิล
อื
ครับ แล้วก็เทอร์โบตัวนี้จริงๆแล้วเขาผลิตขึ้นมาเป็นพวก
ม
ของรถ Formula 3 นะครับใช้กันเยอะครับ
อืม
แต่มันจะลูกเล็กกว่านี้หน่อย มันมีระบบแปรผันในตัวแล้วก็มี blow off valve ในตัว
อ๋อไอชุดทางด้านตรงนี้ใช่ไหมพี่ที่มัน
ใช่ ใช่ครับผมเป็น blow off ในตัว ซึ่ง เป็นตัวที่ทำให้ response เทอร์โบดีมาก เพราะว่ามัน blow กลับเข้าไปในเทอร์โบหน้าเทอร์โบเลยทันที
อืม
ครับ
แล้วทำไมต้องเป็น Neo ทำไมไม่ใช้ธรรมดา
Neo ธรรมดาก็เกลื่อนกลาดแล้วนะ คนทำเยอะแยะ
<laughs>
แล้วก็ VVL เองมันก็มีข้อดีของมันอยู่ คือมันเป็นเหมือน
อ่าฮะ
VTEC อะนะครับ
ตัวนี้คือเหมือน VTEC ใช่ไหมเหมือน VTEC นะ
เหมือนเลยครับ นี่เป็นชุด solenoid ของพวก Masswork ทั้งหมด solenoid VTEC ทั้งหมดนะครับ
อ๋อชุดหลังนั่นคือ solenoid ที่คุมตัว VV
ใช่ครับ นั่นคือเกี่ยวกับ VTEC ทั้งหมดเลย
อ๋อ
ครับผม คือเราทำให้มันเป็นเหมือน NA มากที่สุด เพราะว่า
อืม
เรา boost ได้ไม่เยอะ boost เยอะไปก็ไม่มีประโยชน์
อืม
เพราะว่าเราโดนบีบปาก แต่ว่ารอบสนามหน้าเดี๋ยวเราจะทำแรงม้าเพิ่มละ <laughs> วันสนามที่ผ่านมาเรา ไม่ได้ตั้งใจเลย เพราะว่าเราค่อนข้างยังไม่พร้อม โช้คก็ยังไม่มาอะไรก็ยังไม่มา
อืม
ก็ลองเฉยๆ ลองไปวิ่งดู
ฟังเสียงเครื่องหน่อยได้ไหมพี่
ได้เลยครับ
โอเคมา
ผู้ชมทางบ้านนะครับที่ request ว่าสตาร์ทได้ไหมเดี๋ยวนะครับผมสตาร์ทให้ดูนะครับ
จริงๆเครื่องตัวนี้น่าจะแรงกว่านี้นะครับแต่ด้วยกติกาพอเป็นรถ circuit เนี่ยมันก็เลยบีบปาก
ถูกจำกัดในหลาย ๆ เรื่องใช่ไหมฮะ
ให้ทุกคันพอๆกันมีความแรงพอๆกัน อ่ะ ฟัง
เสียงอาจจะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับ เพราะเนื่องจาก กติกาในการแข่งขันนะครับทำให้
อ๋อ
ถูกจำกัด ในหลาย ๆ เรื่องครับ
เป็นไงเสียง อันนี้ยังไม่ค่อยดังนะเพราะ
นี่ยังไม่ดังอยู่พี่
ยัง ต้องอยู่ในสนามจริงดังกว่านี้อีกหลายคัน
โอ้โห
เป็นไงเสียง
สุดยอดเลยครับ
จริงเป็นรถแข่งที่ค่อนข้างเงียบนะครับ
แล้วพี่โอ๊คบอกแล้วรถแข่งที่ค่อนข้างเงียบ
ใช่ครับ
แล้วตัวช่วงล่างมีอะไรบ้างไหม
ช่วงล่างจริงๆอ่ะผมพยายามทำรถให้ขับง่าย
อือฮึ
คือ ด้วยความคิดอ่ะ วิศวกรที่เขาสร้างรถมา
อ่าฮะ
มูลค่าของบริษัทเขาเนี่ยเป็นพันๆล้านวิศวกรเขาคิดมาดีแล้ว
อ่า อืม
เราไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรเขามาก
คืออันนี้มันรถสปอร์ตอยู่แล้วด้วยไม่ใช่รถแบบ
ใช่ มันจริงๆรถทุกรุ่นนะครับ เราไม่ต้องไปแปลงอะไรเยอะแยะ
อืม
แล้ว การขับขี่มันจะเหมือนขับรถบ้านจริงๆอันนี้ขับง่ายมากสบายก็ผมใช้ชุดทั้งหมดเลยของ
อืม
350Z ทั้งหมดเลย
อืม
ทั้งหมดเลยนะครับ
ทั้งหมดเลย
เกียร์เอยก็เป็น 6 speed เป็นตัว CD 009 ของ 350Z ตัวสุดท้ายซึ่งมันจะเป็น Hydraulic Release หมดแล้ว
อ่าฮะ
มันจะทนทานกว่าแล้วก็เกียร์ตัวนี้รับแรงมาได้เยอะเยอะกว่า VG เยอะกว่าRB25
อืม
อีก
อ๋อ
นะครับที่อเมริกาถ้าถอดออกมาเทียบเฟืองต่อเฟืองในนี้ใหญ่กว่าเยอะ
อืม
ซึ่งเกียร์เขาดีอยู่แล้ว
แล้วตัวอัตราทด
อัตราทดมีปัญหาอยู่ครับเพิ่งรู้วันนั้นแหละวิ่งอยู่5เกียร์
อ่า อ๋อเพราะเพิ่งครั้งแรก
ครั้งแรกเรายังไม่ทราบเลยยังไม่
ก็ยังไม่ทราบว่าอืม
รถไม่เคยอยู่บนถนนอยู่แต่บน dyno อย่างเดียวเราไม่รู้เรื่องเลยก็สุดท้ายใช้เฟืองท้ายของ
อ่าฮะ
350Z อีกต่างหาก
อ่าฮะ
ที่วิ่งวันนั้นเนี่ยเป็นเต้ Nismo โรงงานนะครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าของที่สั่งไปยังไม่มาไม่ทันใช่
ยังไม่มา ก็เดี๋ยวก็คงต้องเปลี่ยนอัตราทดนิดนึง
ก็ อีก พอสมควรครับต้อง set up อีกเยอะเลยตัวโช้คเองก็ทางพี่ดอน
โอเค
MCS สั่ง MCS ไป
อ่าฮะ
ก็มาไม่ทันเราก็ซื้อโช้ค Öhlins ตามเชียงกงนะครับมาใส่แล้วก็วิ่งไปก่อน
อ่าฮะ นี่โช้คเชียงกงเหรอพี่
โช้คเชียงกงครับอยู่ถ้าดูจากในวิดีโอเนี่ย
โอ้
วันที่2โช้คจะไม่ค่อยไหวละ
อืม
ตูดมันจะจุ่มมากคือปรับหมดแล้วนะครับมันไม่เหลือละ
อ่าฮะ มันอย่างว่านะ
มันทนไม่ได้อะครับมันทนไม่ได้
มันทนไม่ได้มันคนละงานกันคนละงาน
ใช่ครับ
ไปดูข้างในนิดนึง
ได้ครับผม
ที่คอนเซปต์คือมาจากรถโมเดลจริงๆเลยเหรอครับ
คอนเซ็ปต์ในรถโมเดล
ใช่ครับ
เจ้าของถือโมเดลมา
เปิดกันชิ้นต่อชิ้นเลยล่ะ
อ่ะ นิดนึง
นี่นะครับ บางคนอาจจะ
ก็ ถอดนี่ก่อนจะได้ดูง่ายๆสไตล์รถแข่งนะครับก็ข้างในก็ไม่เหลืออะไรเลย นะครับ
ครับผม
ร้อนดีแท้นะฮะ แต่คันนี้มีคูสูตร
มีคูสูตรแล้วก็มีตัวนี้
เจ้าข้างหลังอยู่ข้างหลังมีเขา
อ๋อ นี่นะฮะ
เราตั้งไว้ปล่องนี้ถ้าเปิดเนี่ยเต็มหน้าเลยครับ
อ่าฮะ
อ๋
นี่มีกระจก
ตอนออกตัวต้องปิดก่อน
อ
อ่าฮะ
เพราะสายจะเยอะมาก
ครับ
แต่ออกไปแล้วเปิดได้ตัวนี้ก็
สักพัก
อ่าฮะ
ตั้งไว้พอดีเลยครับ
ก็นี่ดักลมเข้ามาหาคนขับเพราะบางทีพออยู่ในรถทุกอย่างกระจกมันปิดหมดเป็นอะคริลิกนะครับ
ใช่ ใช่
มีจอ
อันนี้ก็ set up ทุกอย่างเป็น MoTeC หมดนะครับ
ครับ
จากพี่ดอนเป็นคนเซตให้ผมทั้งหมดเลย จอเป็น C127 ตัวใหญ่สุด
ใหญ่มาก
แล้วก็
จอเนี้ย
กล่องเป็น M1 M130 นะครับ
ครับ
GPR GPA ก็เปิดเต็มหมดทุกอย่าง
130
ก็ฝีมือจานดอนล้วนๆครับอันนี้
ไม่ค่อยเห็นนะรถที่แต่เมื่อกี้คุยกับพี่โอ๊คหลังไมค์บอกว่ายังไม่ค่อยถูกใจชุดคอนโซล
จริงๆมันยังแก้อยู่มันยังไม่เสร็จทีเดียวแต่ว่าช่างคาร์บอนมีปัญหาอยู่ ก็เลยยังไม่เสร็จก็เลยเอาอย่างนี้ไปก่อนเพราะว่า
เพราะรถนี้เก็บถือว่าเป็นรถแข่งที่เก็บเรียบร้อยคันหนึ่งนะคันนี้
ข้างใน
ครับ
ข้างในสวยงาม
สวยงามครับ
ครับผม
นี่ถอดแบบมาจากโมเดล ด้านหลังถังน้ำมัน safety นะครับมีถังใส่ คูสูตร
มีชุดเติมน้ำมันเร็วด้วย
อ๋อมีชุดเติมน้ำมันเร็วด้วย
ดูฝั่งนู้นนี่เป็นแอร์แจ็ค
ฝั่งนี้
แต่จริงๆมันไม่จำเป็นต้องเติมเร็วเพราะว่าเราไม่ได้วิ่ง endurance
นี่ อ่าฮะ อืม
ถ้าวิ่งเนี่ยถังหนึ่งรถคันนี้ค่อนข้างประหยัดน้ำมันมากนะครับ
อืม
ผมวิ่งวันนั้น9รอบอ่ะกินน้ำมันไป10ลิตรอะครับไม่ถึง10ลิตร
โอ้โห
9รอบนะครับค่อนข้างประหยัดเพราะว่า คันนี้เซ็นเซอร์ MoTeC ทั้งหมด40ตัว ทั้งคันทุกล้อทุกที่แล้วก็ หัวฉีดของ MoTeC ปลั๊กหัวฉีดยังเป็น
อ่าฮะ
MoTeC เพราะว่ามันอย่าง
โอ้
M130 มันมีพวก closed loop ที่มันสามารถช่วย save เครื่อง
อืม อืม
save อะไรได้เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างก็พี่ดอนให้เราเซ็นเต็มระบบจริง
อืม ว่าสายไฟอย่างเดียวก็เป็นแสนแล้ว
ๆใช่ครับเกินครับ
<laughs> เกินด้วยนะครับ
เกินครับเพราะเซ็นเซอร์ค่อนข้างแพงครับเยอะจริงๆครับเซ็นเซอร์ตัวนี้
อืม เห็นรถเตี้ยๆอย่างนี้คนบางคนบอกแล้วจะขึ้นแม่แรงยังไง
เป็น Air Jack ครับ
เป็น Air Jack นะครับผมรถพวกนี้ใช้เป็น Air Jack หัวเสียบ Air Jack อยู่ฝั่งนู้น ดูจะบอกข้างล่าง
จริงๆเดี๋ยวช่วงล่างที่จริงของจริงมามันจะต้องเตี้ยกว่านี้เยอะ มันจะห่างจากพื้นแค่ประมาณ6เซนที่วัดกันไว้6 เซนติเมตร
อ๋อ 6เซนนะครับ
ใช่ครับ
ใครที่บอกว่า ขับรถเตี้ยๆ แต่อันนี้มันอยู่ในสนามอ่ะมันก็
คือตอนนี้โช้คเชียงกงที่เราซื้อมานี่คือสุดของ stroke มาแล้วมันลงกว่านี้ไม่ได้แล้ว
มันเป็นของรถบ้านเขาใช่ไหม
โอลีนธรรมดาเนี่ยแหละครับที่หาซื้อได้ทั่วไปเลยครับ
ธรรมดาเลย
เราเอามาแก้ขัดก่อนเฉยๆแล้วตอนนี้คาดว่าข้างหลังก็แตกไปเรียบร้อยแล้ว
ไม่เหลือแล้ว
<laughs> ไม่เหลือแล้วครับ
น้ำหนักคันนี้เท่าไหร่ตอนนี้
วัดวันนั้น 1,390 ครับ
1,390 นะครับ
ครับผม
กติกาเท่าไหร่
1,250 ครับ
1,250
ยังมีกันบ้านอีก100กว่าโลครับที่จะต้องเอาออกแต่ว่า
คาดว่าจะเอาอะไรออกบ้าง
ก็จริงๆซื้อมาแล้วมีฝาท้ายคาร์บอนที่ทำไว้แล้วนะครับฝาท้ายก็ล้อใหม่แล้วก็ตอนนี้ที่เห็นเนี่ยยังมี
อ่าฮะ
spacer ที่ใหญ่อยู่เพราะว่าชุดเฟืองท้ายไม่เสร็จ
อืม
ครับชุดเฟืองท้ายไม่เสร็จกำลังทำอยู่ตอนแรกเราไม่คิดว่าจะวิ่งได้ด้วยซ้ำเพราะ spacer มันใหญ่มาก
โอ้โห
คือเรา set up ให้สวยก่อน แล้วก็เราทำอย่างอื่นเข้ามาหามัน แต่ว่ามันยังไม่เสร็จ
แปลว่าเดี๋ยวของที่เสร็จแล้วเนี่ยไอตัวดุมล้อมันต้องกระตุกออกมาอีก
หมดเลยครับเพลายาวขึ้นทุกอย่างหมดเลยเป็นเฟืองท้ายที่ปรับ
หมดเลยทั้งหมดเลยเพลายาวขึ้น ขยาย
ratio ได้
ฐานอ๋อ
ครับ
ต้องบอกเลยว่า อลังการ
ครับ
นี่นะครับ
ส่วนระบบน้ำมันข้างหลังก็เป็นของทางผมดีไซน์หมดเลย ระบบน้ำมันเมื่อกี้ถ่ายไปแล้วรอบนึง จะเป็น piping หมดแทบจะไม่มีสายเลยข้างหลังครับ
อ่าฮะ อ๋อเป็นท่อแป๊บ
ใช่เป็นเรือนแป๊บอลูมิเนียมหมดแล้วก็
อลูมิเนียม
เขาเรียก pipeline ที่เมืองนอกก็คือมันจะเสถียรกว่า
อือฮึ อืม
แล้วก็เรามีข้อต่อซึ่งเป็นสายเนี่ยบางจุดให้มันยืดหยุ่นได้แค่นั้นเองครับ
ใช่ ครับช่วงที่มันขยับได้ก็เป็นสายแค่นั้นเองแต่ถ้ามันอยู่กับ
ถูกใช่ ถูก
body ก็เป็น
เป็นแป๊บทั้งหมดเลยใช่ครับเติมเป็นแป๊บทั้งหมด
อารมณ์เป็นแป๊บทั้งหมดเลย อืม นี่นะครับ
นี่ฮะใครอยากเห็นรถแข่ง circuit ใกล้ๆนะครับถือว่า
สนามหน้า
สวยงาม
กรกฎาครับ
กรกฎาที่ช้างที่บุรีรัมย์เหมือนเดิมนะครับ
ที่บุรีรัมย์เหมือนเดิม
ก็
ก็ติดตามผลงานกันได้
ติดตามผลงานกันได้นะครับคันนี้ก็ยังมีอีกหลายๆคันในเครือ
ครับ เดี๋ยวต้องเวลาต้องดีแล้วตอนนั้นวันนั้น best lap อยู่ที่1นาที53ซึ่งเราไม่ได้คาดคิดเลยผมตีไว้2นาที2 2นาที3เพราะ
<laughs> 2 นาที 2นี่มัน production วิ่งพี่
ว่า1แรงม้าเราไม่ได้ทำเลยเรา boost bar เดียว300ม้าแล้วก็บอลรถหนักขนาดนี้นะครับ
อืม
<laughs> โช้คอย่างนี้
อ่า
มันไม่น่าจะจริงๆมันไม่น่าจะวิ่งได้แต่ว่าก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันที่มันวิ่งได้
อืม ก็แล้วคิดว่าคราวหน้าทุกอย่างพร้อมแล้วจะลงอีกสัก
ใช่ครับก็จะ boost เพิ่มน่าจะอยู่ประมาณสักใกล้ๆ400แรงม้าได้นะครับใช่ครับ คือจริงๆวันนั้นมันก็ทำได้เลยแหละแต่ว่าเราไม่อยากทำเพราะว่า
อย่างอื่นมันยัง
ทุกอย่างมันไม่พร้อมเรากลัว
ไม่พร้อม
คนขับเนี่ยไม่ขับไม่ได้แล้วก็อาจจะมีอุบัติเหตุซึ่ง
อืม
ยังไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุ
รถเพิ่งวิ่งครั้งแรก
<laughs> เพิ่งวิ่งครับเพิ่งวิ่ง
แล้วเบรกครับเบรก
เบรกเนี่ยเรามีอยู่แล้ว ซึ่งวันนั้นลองแล้วไม่พอข้างหน้าแดงแป๊ดเลยแล้วก็คือเบรกเนี่ยของที่มีอยู่แล้วมาใส่ทั้งนั้นเลยตอนนี้สั่งข้างหน้าไปใหม่แล้ว
อืม อืม
ครับผม
top speed ประมาณเท่าไหร่ตรงนั้นมีทราบ
วันนั้น210อะครับ
210
210ที่บุรีรัมย์
ที่โค้งยูเทิร์นนะ
ไม่ทราบเหมือนกันผมดูจากจอ
สัก ดูจากจอ top speed
210
นะ
ประมาณนั้น
โอเค
นี่ก็หอมปากหอมคอนะครับ
นะ
เดี๋ยวไปดูผลงานในสนามหน้าว่า แก้จุดด้อยของรถเรา ให้ดีขึ้น
อีก100 โลเนี่ยต้องบอกว่าเหนื่อย
อีกละ <laughs> เหนื่อยเลยใช่ไหมครับ
จริงอยากได้140โลแต่ว่า100โลก็พอแหละ
<laughs>
100กิโลก็คงพอแหละ
อืม บอกว่าค่อนข้างนะเดี๋ยวลองรอดูนะครับในสนามหน้าโอเควันนี้ขอบคุณพี่โอ๊คครับ
ครับขอบคุณครับคุณโจครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับ
มา ก็ นะพอหอมปากหอมคอใครที่ชอบรถ circuit แล้วยิ่งเป็นแบบนี้
มันสวยมากนะครับ
ต้องบอกว่าหาดูยากนะ ในสนามก็จะมีแบบเจ๋งๆอย่างนี้ก็เคยลง XO ไปแล้วรถของแพนที่เป็น
ครับผม
RX-7 นั้น
เดี๋ยวก่อนจากกันเนี่ย ขอสตาร์ทอีกรอบได้ไหมครับ ผู้ชมทางบ้านเรียกร้องมาพอได้ไหมฮะ
ฮะ ขอสตาร์ทอีกรอบเหรอได้
ผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทเครื่องให้ดูอีกรอบนะครับ สำหรับคนที่ เมื่อกี้พลาดไป เสียงเนี่ยอาจจะไม่ได้ดังดุดันโหดร้ายมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถูกจำกัด เทอร์โบไว้ นี่แหละครับ ติดตามผลงานได้นะครับ สนามหน้าที่ บุรีรัมย์นะครับ
ไป ก็ พอหอมปากหอมคอ มันติดเครื่องนานไม่ได้เพราะรถแข่งมันจะ ไม่มีพัดลม
อ๋อครับผม
มันก็เลย
เดี๋ยวจะไปทำรถเขาพังเปล่า
เบิ้ลนานๆไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะแหลกเดี๋ยวจะเหมือนไอโก้สร้างทำความชิบหายให้กับ
เราจะไม่แย่งช่วงเร็วยันเงาเด็ดขาดนะครับ
ครับโอเคงั้นวันนี้ก็ คงพอหอมปากหอมคอนะใครชอบรถแข่งอะไรยังไง พิมพ์เข้ามาอยากดูคันไหนอยากให้เจาะคันไหนรถสวยๆจริงๆใน circuit มีเยอะ
พิมพ์มาใน inbox XO เลยนะครับ
ได้เดี๋ยว
เราจะตามไปถ่ายมาให้ดู
จะตามไปเจาะมาให้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว
ใกล้ชิด
สาย drag จะมาคลองสาย circuit ขอเสียงหน่อยแล้วกัน
เดี๋ยวเขาจะน้อยใจต่อมา
<laughs> โอเคงั้นวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สำหรับการไลฟ์ในวันนี้นะครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับ ECU Shop ครับ คาร์บอนจากมอนซ่า ผลิตภัณฑ์จาก BRD ครับ Alpha Tech และ Oxid ครับ และที่สำคัญนะครับผลิตภัณฑ์ในการไลฟ์นะครับ DJI Go Gadget ครับ สำหรับครั้งหน้า XO จะพาไปที่ไหนนะครับสาย circuit อยากดูรถของใครเป็นพิเศษแบบใกล้ชิดอยากฟังเสียงเครื่องนะครับพิมพ์มาใน inbox เลยเดี๋ยวเราจะจัด เป็นพิเศษนะครับให้แฟนๆได้ดูกันสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.